สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะและเพื่อนๆที่รักสุขภาพ เพื่อนๆมีปัญหาอย่างแม่ก้อยอยู่ไหมคะตอนนี้นะคะอายุของเราเริ่มมากแล้วค่ะแม่ก้อย25-30นะคะเพื่อนๆหลายท่านจะพบว่านะคะเราเริ่มนะคะมีหูดกระติ่งเนื้อนะคะไฝและก็ตาปลาค่ะโตแล้วก็ใหญ่มากๆค่ะโดยเฉพาะนะคะกระนะคะหรือ นี่ค่ะไฝนะคะที่บริเวณใบหน้านะคะหรือที่ลำคอหรือบริเวณนะคะหลังคอของเราค่ะก็จะเริ่มโตนะคะมีติ่งเนื้อเยอะเต็มไปหมดเลยค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบธรรมชาตินะคะไม่ต้องเลเซอร์ค่ะเพื่อนๆจ๋าก็สามารถกำจัดหูดกระไฝนะคะตาปลาติ่งเนื้อต่างๆแบบง่ายๆเลยค่ะด้วยเทียนเล่มนี้กันเลยค่ะวิธีทำทำยังไงนะคะเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปนะคะว่าหูดหรือติ่งเนื้อนะคะที่อยู่ที่หน้าอยู่ที่คอนะคะหรือจะเป็นไฝนะคะกระนะคะขี้แมลงวันทำไมโตแล้วก็เด่นชัดตามอายุของหนูเลยค่ะแม่ก้อยแก้ง่ายๆนะคะรักษาด้วยวิธีด้วยสิ่งนี้กันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเป็นเทียนนะคะแนะนำให้เป็นเทียนขาวนะคะเป็นกระเทียมเลยนะคะเทียนนะคะเพื่อนๆจ๋าขูดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ขูดนะคะเทียนขี้ผึ้งไปเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่ก้อยไปได้สูตรนี้นะคะมาจากคุณยายนะก้อยเคยมีติ่งเนื้อนะคะขึ้นบริเวณที่กลางหน้าอกอะค่ะเพื่อนๆจ๋า คุณแม่มองเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้เลยไปให้คุณยายดูนะคุณยายก็ทำสูตรนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ทานะคะแปะไว้อยู่ประมาณ3วัน7วันอะบริเวณที่เป็นติ่งเนื้อ นูนขึ้นมาค่ะก็แบบยุบเทียน ขี้ผึ้งบางที่นะคะจะเป็นแผ่นกลมๆก็สามารถใช้แบบนั้นได้เหมือนกันนะคะอยู่ที่เทียนเล่มหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็น อย่างนี้นะคะเพื่อนๆต่อจากนั้นค่ะเพื่อนๆก็มาแกะกระเทียมเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เทียมเราใช้นะคะอยู่ที่5กลีบนะคะ กระเทียมนะคะมีฤทธิ์เป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติค่ะ ทำให้ หูดกะติ่งเนื้อของเรานะคะที่บวมๆใหญ่ๆเนาะเขาใหญ่ตามน้ำหนักตัวเราด้วยนะเพื่อนๆนะเมื่อก่อนตอนเป็นสาวนะก็จะไม่ใหญ่อย่างนี้นะคะโอ้พอเราอายุมากอ้วนหน่อยนี่ใหญ่ตามเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเวลาส่องกระจกก็ไม่ค่อย happy เลยค่ะแม่ก้อยขา บวมแล้วก็ใหญ่มากๆบริเวณไหนนะคะที่อักเสบเป็นติ่งเนื้อเป็นก้อนนะคะ ทำสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะเทียนไขที่เราขูดพร้อมแล้วกระเทียมนะคะที่แม่ก้อยแกะเรียบร้อยเนาะ ครกมาเลยค่ะเพื่อนๆในถุงนะคะถุงพลาสติกค่ะห่อครกไว้เลยค่ะเพื่อนๆตากก็ด้วยนะคะเพื่อนๆอย่างนี้เลย กระเทียมค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคตำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
ให้เพื่อนๆตำกระเทียมให้แหลกๆละเอียดนะจ๊ะ
โอเคค่ะเพื่อนจ๋ากระเทียมละเอียดแล้วค่ะเพื่อนดู ละเอียดมาก ลดอาการอักเสบนะคะให้ติ่งเนื้อที่บวมๆของเราค่ะเล็กลงเล็กลงแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
ทำ
ลงไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ลวกถุงขึ้นมานะคะ คั้นบีบๆอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่เลยค่ะเพื่อนๆถ้วยของเราเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เราได้เทียนนะคะ แล้วก็กระเทียมเรียบร้อยนะคะอันดับต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆนำนะคะ เทียนนะคะ ไปเวฟนะคะ ในเตาไมโครเวฟได้เลยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเตาไมโครเวฟทำแบบนี้นะคะต้มน้ำเดือดพอประมาณนะคะ ก็วาง ถ้วย ที่เราขูดเทียนลงไปค่ะ เราค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวเทียนขี้ผึ้งของเราจะละลายค่ะเพื่อนๆจ๋า เทียนของเราเริ่มละลายแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เทียนละลายหมดแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า โอเคมันก็ยกเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เทียนก็ใสอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าใสเหมือน น้ำมันเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยอย่างนี้เลย นี่ค่ะเทียนค่ะเพื่อนจ๋าที่ขาวๆนะนี่ใสปิ้งอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋า นี่น้ำมันแบบธรรมชาติสกัดจากน้ำผึ้งเลยค่ะอันดับต่อไปนะคะ เราก็ใส่ กระเทียมลงไปเลยค่ะ ถ้าเป็นสิ่งนี้นะคะ เพื่อนๆขาเป็นมะนาวนะคะนี่กดแบบธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆตัดมานะคะครึ่งซีกอย่างนี้นะคะ บีบใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยค่ะ โอเค เป็นเบกกิ้งโซดานะคะใส่ลงไปนะคะ1ช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ ตรงไหนเป็นหูตรงไหนมีติ่งเนื้อนะคะ นี่ใช้สูตรนี้เลยค่ะและอันดับต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆเพิ่มสิ่งนี้ลงไปด้วยนะเป็นนะคะ สิ่งนี้นะคะ เป็น oil ค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่างนี้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ผสมอะโลเวล่านะคะว่านหางจระเข้ค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปนะคะ1ช้อนอย่างนี้เลยค่ะ นี่สูตรนี้ผสมวิตามินอ ีด้วยค่ะ ทำให้ผิวของเรานะคะ ฟื้นฟูกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งค่ะ คือที่เกิดจากไฝกระนะคะ หูต่างๆที่เราเกิดขึ้นค่ะ เกิดจากอายุของเรามากขึ้นด้วยค่ะเพื่อนจ๋านี่สูตรนี้ค่ะชะลอทำให้ผิวเราเป็นหนุ่มเป็นสาวอย่างง่ายๆเลยค่ะ
ระหว่างที่ทำนะคะ ถ้าเขาขึ้นเป็นไขขาวๆของเทียนนะคะ ให้เพื่อนๆมาอุ่นนะคะ ในหม้ออย่างนี้อีกครั้งนะคะ
เลยค่ะโอเคใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนจ๋าสูตรนี้พยายามให้เขาแบบ ร้อนพออุ่นๆนะคะเพื่อนจ๋าคือเขาจะไปเคลือบติดอยู่กับกระ หูดไฟของเราค่ะ เคลือบสนิทแนบแน่นเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะเพื่อนจ๋ามาเลยค่ะเพื่อน สูตรง่ายๆเลยค่ะนี่นำสิ่งนี้มานะคะเป็น cotton bud ค่ะเพื่อนๆจ๋าตรงไหนนะคะที่มีหูดมีกระมีติ่งเนื้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้อยเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ไม่ก้อยสมมุตินะคะเพื่อนๆสมมุติเรามีหูดหรือมีตาปลานะคะตาปลาก็จะอยู่ตามข้อตรงนี้นะคะหรือที่เท้านะก็เป็นนะเพื่อนๆจ๋าถ้าอยู่ตรงนี้เราก็ต้อยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยจะร้อนๆอุ่นๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าต้อยเลย ตรงไหนมีตาปลาค่ะแม่ก้อยขาปวดมากเลยเดินไม่ได้เลยค่ะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็เอาพลาสเตอร์ยาอย่างนี้นะคะมาแปะติดได้เลยนะคะคือทำไว้ตอนไหนคะแม่ก้อยทำตอนก่อนนอนนะหรือจะเป็นพลาสเตอร์แบบนี้ ปิดได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆ
ถ้าไม่มีพลาสเตอร์ยานะคะเราใช้สำลีเป็นแผ่นๆนะคะอย่างที่โป๊ะยาลงไปแล้วนะปิดสำลีทับได้เช่นกันนะคะ
เสร็จแล้วนะคะเพื่อนจ๋ามาดูวิธีใช้เลยนะคะที่แม่ก้อยใช้นะใช้ cotton bud อย่างนี้ค่ะต้อยเลยค่ะนี่ตรงไหนค่ะที่มี กระนะคะหูดไฝค่ะเม็ดเบ้อเร่อเลยค่ะแม่ก้อยตรงนี้นะคะเพื่อนๆในตอนเด็กๆแม่ก้อยก็ไม่ค่อยใหญ่ขนาดนี้นะ เนี่ยตอนนี้นี่เม็ดเบ้อเร่อเลยค่ะนี่ตรงนี้ก็มีค่ะ จะเป็น ร้อนๆวูบๆว่าแต่แบบร้อนแบบอุ่นๆนะคะเพื่อนๆนี่มันก็ต้อยไปอย่างนี้นะคะปิดให้แนบชิดกับตรง ไฝของเราค่ะตรงนี้ยิ่งชัดตรงนี้ กดลงไปนะคะกดให้แนบเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะตรงนี้เม็ดเบ้อเร่อเลย อยากให้ ไฝกระของเรานะคะเม็ดเล็กลงค่ะเพื่อนๆตรงไหนนะคะที่เม็ดใหญ่ๆนะคะแม่ก้อยใช้ช้อนอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆต้อยปิดไปตรงนี้เลยค่ะ ทาติดต่อกันเลยนะคะ3 วัน 7 วันค่ะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆวันนี้เป็นปื้นใหญ่กว่านี้ก็ทาได้นะคะเพื่อนจ๋าแล้วก็ติดนี่ค่ะเพื่อนๆเป็นพลาสเตอร์ยาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แปะเลยค่ะ นี่นะคะ ก็แปะอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าเช้ามาก็แกะออกนะคะทำติดต่อกัน3 วันนะคะหลังจากที่เพื่อนๆนะคะแกะออกแล้วนะคะไปอาบน้ำตามปกตินะคะเพื่อนก็ทาจอร์นสันนะคะเป็น oil จอร์นสันนะคะทาได้ตามปกติเลยค่ะเพื่อนๆเล็กๆเป็นติ่งเนื้อตามคอเยอะเลยค่ะแม่ก้อยขาพอเราอายุมากติ่งเป็นติ่งเนื้อก้อนๆที่คอค่ะเพื่อนๆก็แต้มอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่างนี้เลย ขยันแต้มเลยนะคะเนี่ยพอแต้มปุ๊บจะแบบ ออกแบบ ร้อนๆอุ่นๆนิดๆค่ะไม่แสบนะคะเพื่อนๆก็ทาก็แบบสบายดีอะทาเลยเป็นติ่งหรือบริเวณหมอนตรงเนี้ยก็เยอะนะคะแม่ก้อยขาทาเหมือนกันค่ะเพื่อนๆแต้มเลย ทำให้บริเวณติ่งเนื้อก้อนเนื้อหูต่างๆที่บวมๆอะค่ะเขาค่อยๆยุบลงค่ะเพื่อนๆจ๋าคือตอนเด็กๆอะแม่ก้อยเป็นเยอะเลยเป็นตรงกลางหน้าอกเลยค่ะเป็นนูนๆเป็นสีดำด้วยนะเพื่อนๆจ๋ายายแม่ก้อยก็ใช้สูตรนี้แหละทาโป๊ะแล้วแม่ก้อยก็นอนเลยนอนหลับเลยค่ะเพื่อนจ๋าทาแบบหนาๆเลยนะยายแม่ก้อยก็ทาให้แบบนั้นแหละทุกวันนี้ไม่มีนะคะแม่ก้อยยังสงสัยโหแสดงว่าสูตรนี้ดีมากๆแม่ก้อยคิดได้แม่ก้อยก็มาแชร์กับเพื่อนๆดีกว่าเพราะว่าอะไรพอเราอายุมากปุ๊บหูดไฝกระติ่งเนื้อต่างๆของเราอะโตค่ะเพื่อนๆขาเนี่ยหรือแม้กระทั่งตรงนี้เนี่ยแม่ก้อยเห็นละตรงปลายคางของเราค่ะเพื่อนๆเนี่ยก็อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า คืออย่าให้ก้อนเนื้อติ่งเนื้อเขาใหญ่ค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่ดีค่ะต้องให้เขาเล็กๆนะคะเพื่อนๆจ๋าแต้มอย่างนี้เลย ทำไว้ใช้กันดูนะคะทางง่ายๆแค่นี้เองนะคะหูดกะติ่งเนื้อนะคะไฝที่เม็ดใหญ่ๆหลุดออกแบบง่ายๆนะคะหลุดแบบธรรมชาติใช้วิธีนี้กันดูนะคะทุกคนแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะแชร์เก็บไว้ทำกันเลยนะคะไฝนะคะกะจุดนะคะติ่งเนื้อต่างๆนะคะที่โตแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะคะกำจัดให้เล็กลงหรือให้แห้งแบบง่ายๆนะคะด้วยวิธีนี้กันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงไปด้วยกันนะคะไปก่อนค่ะ